คุณ คุณเห็นกุญแจรถฉันบ้างหรือเปล่าอ่ะ
เอ้าก็คุณใช้ของคุณอยู่คนเดียวอ่ะ
โอ้ตอนนี้มันหาไม่เจอช่วยหาหน่อยสิ
เอ้าล่าสุดคุณเอาไว้ไหนอ่ะ
อืม ไม่รู้ว่าใช้เมื่อวานอ่ะ
เออ
เอ๊ะ เจอแล้ว
นี่อย่าบอกนะว่าอยู่ที่คุณเองอ่ะ
อยู่ในกระเป๋ากางเกง
ก็ไม่หาให้ดีๆซะก่อนอ่ะ ขี้ลืมจริงเลยอ่ะ
ก็ตอนแรกมันไม่อยู่นี่ตอนนี้มันอยู่นี่แล้วอ่ะเจอแล้ว
แล้วนี่จะออกไปไหนอ่ะ
ออกไปกินข้าวกับเพื่อน แป๊บนะ เอ๊ะ ตายละคุณ เห็นกุญแจบ้านฉันหรือเปล่าอ่ะ
กุญแจบ้านคุณก็อยู่ที่คุณเนี่ย
ก็ ยืมของคุณก่อนได้ไหมอ่ะ
ของผมเมื่อวานเนี่ยคุณก็เอาไปแล้วไงยังไม่คืนเลย
อ้าวเหรอเอ๊ะ ไปไว้ที่ไหนอ่ะช่วยฉันหาหน่อยสิ เร็ว <laughs> เจอละ
นี่อย่าบอกนะว่าอยู่ที่คุณ
ยังอยู่ในกระเป๋า
ขี้หลงขี้ลืมมากเลยยังไม่ทันแก่เลยทำไมขี้ลืมอย่างเงี้ย
แล้วถ้าเกิดว่าฉันแก่แล้วขี้ลืมไปมากกว่านี้อ่ะคุณคุณจะยังรักฉันอยู่หรือเปล่าอ่ะ
โอ้ โอ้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 รักสิจางโอ้โห คุณลืมอะไรก็ได้นะแต่ว่าห้ามลืมผมเด็ดขาด
ไม่ลืมหรอกค่ะ
อืมน่ารักที่สุดเลย อ่ะแล้วนี่คุณต้องไปกี่โมงอ่ะเพื่อนรอป่ะเนี่ย
อืมใช่เอออู้สร้อยข้อมืออ่ะ
อืม
หาไม่เจออ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมช่วยหาให้เอาเส้นไหนอ่ะ
ก็เส้นที่คุณซื้อให้ฉันวันวาเลนไทน์ไงที่เป็นลายดอกๆอ่ะ
วันวาเลนไทน์เนี่ย ผมไม่เคยซื้อสร้อยข้อมือให้คุณเลยนะ
ไม่ไม่เคยให้เหรอคะ
คุณจำผิดหรือเปล่า มันเป็นเส้นที่คุณปัญญาแฟนเก่าคุณซื้อให้เปล่า
ไม่อยากใส่ละ ไปก่อนนะ
ลืมอะไรเนี่ยไม่ว่า แต่มันลืมว่าของแฟนเก่าเป็นของเรานี่เลย มันเจ็บใจ ว่าแต่ว่า นี่ออกไปหายปัญญาเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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 ก่อน อย่าให้เจอนะปัญญาอย่าให้เจอ
นะ
อืม
ซ่อมได้ชัวร์ปะเนี่ย เอ้ยนี่อีพลอยสวยนี่ต้องบอกก่อนนะว่าน้าเนี่ยซ่อมมาแต่เองอยู่ในท้องแม่เลยนะ เองยังไม่เกิดเลย เออซ่อมไม่เป็นยังมายืนซ่อมหาพระแสงอะไรวะ นี่ ไอ้ควงไปไหนวะ
อยู่ในมือนะ
อยู่นี่ไงหนูในมือเออพูดอย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย
โอ้ยนะจะซ่อมเสร็จไหมเนี่ยมัวแต่ห่วงกินน้ำอยู่ได้ออเดอร์มีตั้งเยอะตั้งแยะ
เฮ้ยไม่มีปัญหาหรอกเป็นช่างมันต้องซ่อมได้ดิวะ
ไอพีท แกว่าน้ำน้ำแปลกๆปะวะอีแก้วเนี้ย
เอางี้ไหม
เฮ้ยนะ
เออเออเอออะไร
เฮ้ยอนุอนุอะไรอ่ะ
อะไร อะไรวะเออเฮ้ย
อื มอ้วนโอ้โหมีหน้าเราไม่ยอมปล่อยแก้วเลยนะแหมฉลาดแกมโกงนักนะ
นี่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วไงวะอย่าแตะต้องแก้วของน้าเข้าใจป่ะ เอาไว้ดิ
เฮ้ย
เอ้ไม่รู้เรื่องเลยพวกนี้
โอ้สดใหญ่เลยเว้ย
โอ้ยงานจะเสร็จไหมวะวันเนี้ยอยู่น้ำมาจากไหนเนี่ย
โอ้ย
โอ้ยมีผมด้วยอยู่ดีมีผมเฉย
เฮ้ย
ไม่ใช่นะ
ไอ้พวก จะเสร็จไหมวันนี้
นี่รู้นะได้ยินนะ
ได้ยินอ่ะ
ถามว่าจะเสร็จไหม
เออใช่
แป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ย
หมุนได้เหมือนเดิม
โอเค
นะ อย่าแตะต้องนะครับ
โอเคโอเคไม่แตะไม่แตะนะไม่แตะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ย นี่ นั่งดูกันอยู่ได้ไม่มาช่วยกันหน่อยวะเห็นไหมเนี่ยมันไม่ทันนะ
อ้าวไวๆก็ดีแล้วไงมันจะเสร็จไวๆได้กลับบ้านกันไง
โอ้ยนะ
อืม
ครั้งหน้าจะมาซ่อมอะไรเนี่ยไม่ต้องเอาไอ้แก้วนั้นมานะ
เออ ได้ไงอะหมอให้กินน้ำบ่อยๆ
โหนะเพราะไอ้แก้วนั้นแหละทำให้สายพานเนี่ยเร็วขนาดเนี้ย
สำลักน้ำ นี่ไอเด็กน้อยทั้งสองเนี่ยฟังนะนะสายพานมันจะเร็วแรงแค่ไหนก็แล้วแต่แต่มันเร็วไม่เท่าใจคนหรอกเว้ย เข้าใจไว้ด้วย
อยู่ดีเฉียบว่ะ
มีอะไรเรียกนะ
เออ
ทางนี้ออกได้ป่ะ
ได้
ได้ได้ออกไปเลยไปเลยไปเถอะไปเถอะ
ไปลูกไป พักผ่อน
ไม่ใช่บอสไม่ใช่เจ้าของบริษัทออกทางไหนก็ได้
เรียกแน่เหรอแต่ขอเรียกคนอื่นแล้วกันวะ
แต่โรงงานเรามีน้าช่างคนเดียวนะ
เออลืมไปงั้นก็ทนกันไปแล้วกันวะ
เอาทำไงอะ
ก็ไม่ต้องทำไงอ่ะก็ทำให้มันไวเท่าสายพานไง
แหม นานๆนะนายเนี่ยจะพาเรามาเลี้ยงเนี่ยนะ วันนี้มันก็ต้องเต็มที่กันหน่อย
นะบทเนี่ยให้บอสเขาเป็นคนพูด
เอางี้เอาเป็นว่าใครอยากกินอะไรนะสั่งมาเพิ่มได้อีกเต็มที่
ต้องแบบนี้
จัดไปเอ๊ะผมว่าถ้ากินอย่างนี้นะครับนาย มันไม่สนุกกับมันเหงาอะ เล่นเกมไหม
เกมอะไรอะนะเกมอะ
เดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่ง เอางี้ ถ้าเมียใครโทรมาคนสุดท้ายคนนั้นชนะ
โอ้น้าน้าไม่มีเมียน้าก็ต้องชนะอยู่แล้วอะสิโกงอะ
เออ น่าดิ
อ๋อเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าถ้าใครก็ตามมีผู้หญิงคนใดติดต่อไม่ว่าช่องทางไหนจะโทรจะส่งไลน์อะไรก็ตามคนนั้นแพ้ไปเลย ดีไหมดีไหมอืมเอาเป็นผู้หญิงติดต่อมาแพ้
ไม่มีปัญหาได้ มือถือวางครับ
อ่ะได้ได้
วางครับ
แล้วชนะได้อะไรอ่ะ
เอางี้คนชนะได้เงินจากคนแพ้คนละหมื่นแค่นั้นเอง
โอ้โหนี่นาย
นะ
พูดอะไรดูเวลด้วย
บอยครับพันเดียวก็พอครับหมื่นหนึ่งแพงไปครับ
อืม
ก็ได้ก็ได้อ่ะพันหนึ่งโอเค
เอาเปิดเสียงครับไงมือถือครับ
เปิดแล้ว
เรียบร้อย
เปิดแล้ว
นี่เปิดแล้ว
ครับเปิดแล้วครับ
เปิดแล้วเปิดแล้วอะ
อืม
อุ้ยเอ้าอ้าวไอพีทเรียบร้อยเกมไปหนึ่ง
เฮ้ยใจใจเย็นใจเย็นนี่เปิดตั้งเตือนของ
ไปแล้ว
YouTube ไว้มีคลิปใหม่มามั้งเนี่ย
อ๋อรอดไปรอด
อืม
ไม่มีพลาด
ไป
รอดไปรอดไป
ไม่มีพลาด เอ้ย
นั่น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 
ไอเอ็ม หมดเวลาสนุกแล้วสิ
เฮ้ยใครวะ
เยลลี่แฟนผมเองครับ
อ่า ตกรอบ
นี่มึงตั้งชื่อแฟนเป็นหมดเวลาสนุกแล้วสิเหรอ
ครับผมมันหมดเวลาจริงๆครับ
แล้วเวลาจะกระดือยสนุกปะ
ก็จะมีสนุกบ้างครับแต่แป๊บเดียว เดี๋ยวรีบกลับจ้าแค่นี้จ้า โทรตามครับ
อันแน่ เจ้ากวางน้อยหน้าขย้ำเอ้ย
โอ้
โอ้ย
พ่อเสือร้ายนะบอสว้าว
อ่าบอสบอสครับใช่ซอครับปกติบอสไม่ได้เมมชื่อนี้เนี่ยฮะ
อันนั้นอันนี้เขาเขาเขาคงเอาไปเขียนของเขาเองแหละ
เอาละ เอาละไอพีทหมดเวลาแล้ว เหลือเองกับข้าแล้ว
เฮ้ยแน่นอนไม่เคยแพ้ใครอยู่แล้วนะ
มาเลย
อ้าวงี้มันจะมีคนแพ้คนชนะได้ไงนี่มันโสดทั้งคู่นี่
เออ
เออ
เฮ้ย เมียเก่าที่เคยทิ้งเราไปโอ้โห อะไรอาวรณ์
ฮัลโหล บ้าโทรมาอะไรตอนนี้เนี่ยฮะร้อยวันพันปีไม่เคยโทรมาโทรมาทำบ้าอะไรเนี่ย อารมณ์เสีย เออ ไม่คุย
อืม
ทัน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  และผู้ชนะก็คือคุณพีชสุดหล่อคนนี้นี่เอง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 เอ
มึงจะทำไอ้โค้ทำไมวะฮะ
ง ยิ่งใหญ่ไงวิได้ตั้งพัน
อ่า
เอาไป
ขอบพระคุณครับพอดีได้เงินแล้วปวดขอตัวก่อนนะ
นี่นาครับบอสครับเป็นไปได้ไง ไอ้พีทเนี่ยจริงๆหญิงเยอะมากนะครับไลน์มาทุกๆนาทีเลยครับ
เนาะ
เออ
อ๋อ
ประหลาดมาก
เออว่ะ
เฮ้ย
คลังภาพไลน์มา
คลังภาพบ้าเลย
แอปส่งของไลน์มา อะไรวะเนี่ย
เออโทรเข้าโทรเข้า
รับดิ
แอปตั้งค่าโทรมาครับ
รับดิรับดิ
เปิด speak เลย
พี่พีทหนูไลน์หาไปเป็นร้อยๆข้อความแล้วนะทำไมไม่อ่านเลยอยู่กับผู้หญิงคนอื่นใช่ไหมได้เจอกัน
โอ้โห
ไลน์ไลน์
ไลน์มากมันมันตั้งรูปไลน์ของหญิงเป็นรูปพวกแอปพลิเคชันต่างๆครับ
ก็เลยไม่รู้ไง
เออ
ฉลาดนี่ต้องเอาคืนต้องเอาคืน
เดี๋ยวเจอดี โอ้โห Google Map โทรมา
รับ
ฮัลโหลแกเป็นใครอะ ฉันเป็นเมียพี่พีทอยากเจอมาเจอได้นะหน้าโรงงานเลยแปดโมงเช้า นี่
เจอดี
เรียบร้อยเรียบร้อยเออ เอาคืน
เฮ้ย
มาเยอะ
Netflix Netflix โทรมา
ให้นายรับให้นายรับ
บอสจัดการเลยครับ
เออเออ
นี่ครับบอส
ฮัลโหล นี่ฉันเป็นเมียพีทนะถ้าข้องใจแล้วก็พรุ่งนี้แปดโมงเช้าเจอหน้าโรงงานได้เลย แค่นี้นะ
เรื่องไอ้พีทไว้ที่หลัง อารมณ์ไหนเขาเนี่ยนะ
ก็ไอ้พีทจะได้โดนไง
เออ
พรุ่งนี้แปดโมงเรามาดูหน้าโรงงาน
จัดให้
แปดโมงมันเจอการรวมตัวของแอปพลิเคชันโดยไม่ได้นัดหมายแน่นอน
ไอ้แปดโมงไว้ที่หลังแต่วันเนี้ยแปดร้อยกว่าเนี่ยใครจ่ายวะ
เดี๋ยวบอสจ่ายเอง
บอสเลี้ยง
ไป
เคยมีซุปตังไหมบอส
นิดหน่อย
สบายท้องแต่ก็สบายกระเป๋าอ้าว แพ้เสียเงินหน้าหงอยกันหมดเลยอ่ะขนาดบอสยังหน้าซีดเลย
ไม่มีปัญหาหรอก
มามามาเดี๋ยวเลี้ยงขวดหนึ่งมาชนชนชน
เออนะนะมาหน่อยแก้วแก้ว
พรุ่งนี้แปดโมงเตรียมชุดพยาบาลอะไรมาด้วยนะ
เทเหรอ
เหมือนจะป่วย